สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะคะ ค่ะใบงานนี้นะคะจะเป็นใบงานความหมายของเลขยกกำลัง มาเรื่องนี้นักเรียนจะมาเรียนรู้เรื่องเลขยกกำลังนะคะ ซึ่ง a กำลัง n มันมาจากไหน ก็คือมาจากที่ a คูณกัน n ตัวนั่นเอง และเวลาเขาอ่านเขาก็อ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a นั่นเอง เนี่ยอ่านได้อยู่3แบบนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ครูจะอ่านว่า a ยกกำลัง n แล้วกัน อย่างข้อนี้นะคะก็คือ4ยกกำลัง4 4ยกกำลัง4ก็คือเอา4มาคูณกัน4ครั้ง4คูณกัน4ครั้งได้เท่าไหร่ก็คือ256นั่นเอง อันนี้เนาะ อย่างข้อนี้นะคะครูยกตัวอย่างแค่2ข้อที่เหลือจะให้นักเรียนทำเองนะคะ อย่างตัวนี้ลบ3ยกกำลัง3ก็คือเอาลบ3มาคูณกัน3ครั้งลบ3คูณลบ3เป็น9 9คูณลบ3ก็เป็นลบ27นั่นเอง อันนี้แค่นี้จบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เหลือครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ ส่วนใบงานถัดไปง่ายๆเลย ตัวนี้เป็นใบงานเลขยกกำลัง ครูจะยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อนี้เขาบอกว่า32 32 นักเรียนคิดว่าเอาอะไรคูณกันกี่ครั้ง ถึงจะได้32และต้องเป็นตัวที่เหมือนกันด้วย ปรากฏว่ามันเป็น2 2คูณกัน5ครั้งมันได้32เพราะฉะนั้นเรามานำมาเขียนเลขยกกำลังก็จะได้2ยกกำลัง5หรือเราจะใช้วิธีการหารสั้นในการทดหานะคะก็คือ32เอา2หารเพราะลงท้ายด้วย2 2 1 2 2 6 12หารต่อได้2 2 8 16เอา2หารต่อได้2 4 8หารต่อได้2 2 4ใช่ไหมมีกี่ครั้ง1 2 3 4 5แสดงว่า2คูณกัน5ครั้งได้เท่ากับ32นั่นเองเราก็มาเขียน2คูณกัน5ครั้งแล้วมาเขียนในรูปเลขยกกำลังก็ได้2ยกกำลัง5นั่นเอง ข้ออื่นก็ลองทำดูนะคะและมาดูข้อนี้นะคะข้อนี้ 0.008 นะเขาบอกว่ามันเป็น 0.02 คูณ 0.02 มันจะได้ถ้า2อันนี้คูณกันใช่ไหมมันจะได้ 0.04 ใช่ไหมคะแต่ถ้า 0.04 คูณกับ 0.02 อีกก็จะได้ 0.008 นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะได้ตรงนี้พอดีเราก็สามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นเองโอเคไหมคะส่วนตัวนี้มันติดลบข้างหน้าทำยังไง เอาเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้าค่ะ ที่เหลือเราก็ไปดูว่าอะไรที่คูณกัน ตัวเหมือนกันคูณกันแล้วได้81ปรากฏว่า3 3คูณกัน4ครั้งมันได้81เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบก็อยู่ข้างหน้า3คูณกัน4ครั้งก็เขียนในรูป3ทั้งหมดยกกำลัง4นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่เหลือนักเรียนลองไปหาคำตอบกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะคะง่ายๆมีอะไรสอบถาม direct message มานะคะ สวัสดีค่ะ